กรรมพิเศษวันนี้ค่ะ Puppy Love Day ยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็
ก็ Puppy Love Day ครับผมก็คือความน่ารักความหวานเป็นรัก Puppy Puppy Love อะไรอย่างงี้ครับผมก็เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อแสดงความน่ารักตามทีมงานเลยครับผม
อา ใช่ครับก็เป็นเปิดตัวครั้งแรกของพวกเราด้วยเปิดตัวครั้งแรกพรีเซนเตอร์ของพวกเรา
ใช่
เปิดตัวครั้งแรก Puppy Love ของเราเหรอ
ด้วยนะครับ ใช่
อืม <chuckles> เปิดตัวครั้งแรกของผลิตภัณฑ์ครับผมของมามิครับ
ของ ใช่ครับผม ใช่ของมามีครับผม
อืมแล้วถ้าให้เล่าย้อนกลับไป Puppy Love ของเราจำได้ไหมตอนอายุเท่าไหร่
โอ้ A Puppy Love เหรอ
มันนานมากเลยนะ
นึกว่าจะวันนี้ซะอีก
<chuckles>
อืมอ๋อเดี๋ยววันนี้
อืม
<chuckles> ครับผมก็ผมเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วกันน้องสุนัขเนาะน้องสุนัขตัวแรกของผม
อืม
มัน Puppy Love ยังไงบ้างเรารักมันแค่ไหน
ครับผม
ก็คือมันตอนนั้นได้วัยเด็กด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบ เหมือนแบบเราก็รักเขาเอ็นดูเขาอะไรเงี้ยก็แบบว่าอยากให้เขาแบบได้ ได้ไปเดินเล่นได้ทานอาหารอร่อยๆอะไรเงี้ยโดยที่แบบเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้อะไรจากเขาแต่แค่รู้สึกว่าเรารักและเรามีความสุข กับเขา
อืม
อืม
ผมขอเป็น ตุ๊กตาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วกันครับผมเป็นตุ๊กตาที่แบบว่าได้มาตั้งแต่จำความไม่ได้จนมาถึงตอนนี้ก็ยังน้อง
จำความได้อยู่ไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้จำได้ใช่ไหมว่าเป็นตุ๊กตาเรา
จำได้อยู่ใช่ไหม
จำได้ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่แต่ว่าน้องก็จะแบบเหลืองบ้างตามกาลเวลาก็คือแบบตั้งแต่เด็กเลยอะไรอย่างงี้น้องชื่อตุยยุยครับน่ารัก
<chuckles> อ๋อ ตุอะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ตุยยุย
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 เป็นตัวอะไรอ่ะ
ตุยยุย
ตุยยุย
อ่ะพูดแบบนี้ชื่อตัวชื่ออะไรชื่อว่า
ตุยยุย
ตุยยุยน้องชื่อตุ
ชื่อเขาเหรอ
น้องตุยยุย
ยยุยอ๋อคือตั้งให้
ใช่
เป็นที่มาที่ไปของชื่อมาจาก
ไม่มีครับผมอันนี้ ผมเรียกตั้งแต่เด็กๆตุยยุย
ตุยยุย
ยุยยุยยุยคล้ายๆหมอนเหม็นป่ะ
ตุยยุย ก็มีกลิ่นครับ <laughs> เพราะว่ามัน10 กว่าปีแล้ว
เออ
20 ปีใช่ครับ
แล้วอย่างนั้นวันนี้มันยังอยู่ไหม
อยู่ครับแต่น้องหางด้วนไปแล้วครับ
ห่างด้วย
ทำไมเรากัดมันหรือว่ามันหลุด
ไม่ได้กัดครับผมมันขาดตามกาลเวลาครับผมเป็น puppy love ของผมครับ
เออ
อ่าจริงหรือเปล่าห่วงเหรอ
ห่วงมาก ไม่มีแล้วนอนไม่หลับ
จริงๆเราเอามาให้เขาลองดมบ้างไหมให้บอสลองพิสูจน์ว่ามันมีกลิ่นไหม
จะดีเหรอครับ
บอสปฏิเสธแต่บอสต้องแบบได้
<laughs> อ๋อได้ครับ เดี๋ยวจะทำให้น้องกลับมามีหางให้
เออรู้สึกไงบ้างนี่เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราเลยแม้ซีรีส์จะจบไปแล้ว
เอ รู้สึก ครับผมรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่แบบได้เป็นพรีเซนเตอร์กับของทางมามิเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยก็ ตื่นเต้นดีใจเหมือนก็เพิ่งใหม่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะยังทำตัวไม่ถูกก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวฝาก มามิด้วยนะครับผม
ครับผมก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเรานะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนนะครับผมแล้วก็ได้ถือผลิตภัณฑ์น่ารักๆดีๆแบบนี้นะครับผมก็เหมือนกันครับผมฝากมามิแล้วก็ฝากบอสโนอึลด้วยนะครับ
อืมเพราะหลายคนจะมองว่าลิปสติกอาจจะไม่เหมาะกับผู้ชายแต่สมัยนี้เด็กผู้ชายก็จะต้องมีใช้ติดตัว
ใช่ครับผมมองว่าสมัยนี้คือไม่ว่าจะเป็น
เพศอะไร
เพศอะไรวัยอะไรนะครับก็คือการดูแลตัวเองอะ
ก็ เป็นเรื่องสำคัญใช่ครับผม
เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับผม
แล้วผมมองว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็น skincare กันแดดหรือลิปสติก tint อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยครับผม
ใช่ครับผมก็คือถ้าเหมือนแบบว่าเราต้องออกไปเจอกับผู้คนออกไปเจอผู้ใหญ่หรือออกไปเจอสังคมอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าไงอะเสริม
อยากอืมจะมีริมฝีปากที่สวย
ต้องเสริมแบบ ใช
สีสันสด่ใสไปให้ทุกคนได้ดูใช่ไหมครับ
ถ้าเราเอาแบบออกไปแล้วแบบปากซีดเนี่ยโอ๊ยก็ไม่ได้เราก็ไม่สามารถ
ต้อง
ไม่
สร้างแบบ
ฉ่ำตลอด
มั่นใจไม่
first
เวลา
ต้องฉ่ำ
มั่นใจ
impression ได้เนี่ยเราก็ต้อง
ต้องฉ่ำ
<chuckles>
แบบสร้างความประทับใจให้เขาอะไรเงี้ยครับผม
อะไร
แสดงว่าโนอึลก็ต้องเติมบ่อยเพราะว่าเรากินบ่อย
ใช่ครับผมเลียปากบ่อยมาก
กิน ลิป กินลิป <laughs>
ลิป
ใช่ครับ
เออ
แล้วด้วยความที่แบบว่าพอมาเป็นพรีเซนเตอร์ลิปสติกอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีการเตรียมตัวเตรียมอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
เตรียมริมฝีปากไว้ยังไงบ้าง
โอ้ริมฝีปาก ก็ต้องบำรุงเนาะ
ใช่สุขภาพดีครับผมจะได้ทาติ้นออกมาแล้ว
ใช่ครับ ใช่
สวยๆครับ
อย่างจริงๆติ้นของเรานี่ก็คือมีแบบพวกสารสกัดจากธรรมชาติที่บำรุงริมฝีปากอยู่แล้วด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่ทาให้กันนี่คือเป็นยังไงบ้างคะสุขภาพปากของโนอึลเป็นยังไงบ้างคะบอส
ก็
เขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะสุขภาพปาก
ดีครับนุ่มนุ่ม
อันนี้หมายถึง
นุ่ม
มันอยากรู้ไงตอนทา
ไอตอนทาหรือหมายถึงตอนเล่น NC
อุ๊ย <chuckles>
โนอึลต้องแยกไอ้บอสต้องแยกออกให้พี่นะ
ตอนทา
เออ
คือเราจะรู้เลยว่าเวลาเราแบบป้ายลงบนปากเนี้ยคือปากก็จะเด้งสู้แบบ
เด้งสู้
ลิปเลย
เด้งสู้อะไรเด้งสู้ที่เราทา
เด้งสู้ใช่ใช่ครับผม
ผมนึกถึง
ต้องเราต้องอธิบายให้มันละเอียดพี่สับสน
ผมนึกถึงหมูสามชั้นที่แบบมัน <laughs>
เออ เออคิดเหมือนพี่ คิดเหมือนพี่รู้สึกไงบ้างว่าแม้ซีรีส์จะจบไปแล้วแต่ว่าเราส่งแฮชแท็กของเราก็ยังติดเทรนด์อยู่เรื่อย
ก็รู้สึก จริงๆก็อยากขอบคุณ BoNoh ทุกๆคนเนาะ
ใช่ครับผมขอบคุณทุกความรักทุกการ support เลยครับไม่ว่าจะเป็นจากพี่แฟนคลับทุกคนจากทุกคนที่ให้โอกาสเราจากพี่ๆสื่อมวลชนที่แบบเห็นเรามาตั้งแต่เราเป็นยังตัวเล็กอยู่ตอนนี้ก็ยังตัวปิ๊ดเดียวอยู่เหมือนกัน
ใช่
ๆเออ
<chuckles> ครับผม
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็จะขอพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวันทุกวันเป็นบอสและโนอึลที่ดีขึ้นในทุกๆวันครับ
ใช่ครับ
อืมเพราะอย่างหลายคนล่าสุดก็คือคนเขามาถามเรื่องทรงผมของ
อ่าเฮ้ย
อ๋อ
เขาให้พี่บอสวิเคราะห์ว่าน้อง ตัดทรงนี้เราโอเคไหมหรือว่ายังไงเพราะว่านี่ก็คือจะลากไฟแล้ว
ก็
จะกลางหลังแล้วนะ
คือผมก็เลยก็คือไม่ใช่อะไรนะคือผมมาถามเขาว่า โห พูดไทยได้ไหมเนี่ย
เออ
คือแบบเหมือนแบบ ต่างชาติมากอะไรเงี้ยใช่แบบเปลี่ยนไปเลยเนาะแบบเปลี่ยนไปเป็นอีกคนเลยคือผมไปดูแบบ
เจแปนลุกไปเลยนะ
อย่างคลิป เก่าๆอะไรเงี้ยเห็นเขาผมสั้นๆเนาะเขายังดูแบบเป็นเด็กตัวเล็กๆน่ารักอยู่อะไรเงี้ยพอวันนี้แบบโอ้โห
อ่ะ ตอน อันนี้เป็นสิงโตมาเลยนะเป็นสิงโตมาเลยนะ
เราชอบไหมอ่ะชอบไหมอ่ะ
ก็ชอบครับได้เห็นในลุคที่แตกต่างไปก็รู้สึกไม่เขาเรียกว่าไงอ่ะคือยิ่งพอยิ่งเหมือนแบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราก็ได้เห็นแบบพัฒนาการความแบบความหล่อความน่ารักของเขาอะไรเนี้ยความมีเสน่ห์ของเขาเนี้ยมันก็แบบออกมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่า
เราชอบไหม
ชอบครับ
อืมแต่ภาพมาที่บอสก็คือจะซอยติดเก็บเก็บขึ้นมาอย่างเดียวเลย
ผมก็เดี๋ยวต้องรอเร็วๆนี้ผมก็อยากทำสีเหมือนกันนะแต่ไม่รู้จะทำสีอะไรดี
เอออย่างของโนอึลคือยังไงทำไมถึงปล่อยให้มันดูแบบ
อ๋อคือผมเป็นจริงๆทรงเนี้ยเป็นทรงที่ผมไว้ตั้งแต่แบบสมัยก่อนนู้นแล้วครับผมแล้วก็มาตัดเพราะว่ามารับบทเป็นน้องเรนในบรรยากาศรัก The Series ไม่สีนี้กับทรงนี้เป็นสีที่แบบชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบพอมีโอกาสตอนนี้ยังไม่ได้แบบเปิดกล้องก็เลยอะถือโอกาสย้อมผมทำผมทรงเดิมแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆมันดูแลยากสำหรับเรามา
ดูแลยากไหมคือผมยาวผมเป็นคนที่ขี้รำคาญก็เลยเวลาอยู่บ้านผมก็จะผูกจุก
อืม
จุกแบบตรงเนี้ยครับผมแล้วก็ ส่วนถ้าดูแลยากน่าจะเป็นเรื่องเส้นผมมากกว่าเพราะว่าเรากัดหลายรอบเราก็ต้องแบบดูแลผมให้สุขภาพดีมันจะอาจจะมีการช็อตจากการโดนความร้อนอะไรอย่างงี้ทุกวันเพราะเราทำงานครับ
อืม สีฟองสี
อืมแสดงว่าพออยู่บ้านก็คือเป็นสิงโตเลยหัวฟู
ใช่ ใช่ครับเป็นสิงโตครับ
<laughs>
จริงๆนี่คือกัดแล้วหรือว่าอยากทำสีอีก
<laughs> กัดแล้วครับกัดไป5รอบเลยครับ
โอ
โอ้
ใช่ครับ
้
จริงเหรอหนังหัวเรายังอยู่นะลูก
ใช่ครับ ยังอยู่ดีครับผม
จริงๆเราจะมีแนะนำพี่บอยไปว่าถ้ากัดแล้วมันจะต้องแบบไหนมันจะต้องทนเจ็บแค่ไหน
<laughs> ใช่
โอ้
รอบแรกไม่ต้องทนรอบ2เริ่มรู้สึกรอบ3 4 5ก็สู้ๆนะ
สู้ๆนะ
รอบต่อไปก็คือไม่เหลืออะไรแล้วนะก็กลับไปไว้ผมเหมือนเดิม
<laughs>
โอเคครับก็คือไม่เป็นไร skinhead เลย <laughs> นะ
เออ อ่ะสุดท้ายแล้วอยากขอบคุณแฟนๆที่เขายังติดตามอย่างวันนี้ยังมานั่งกันเต็มเลย
อ่า ครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่แบบรักและ support พวกเราเนาะพวกเราก็จะทำทุกวันให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอยากจะพัฒนาเป็นบอสโนอึลที่ เก่งขึ้นเรื่อยๆและทำให้ทุกๆวันเนี่ยเป็นวันที่เรามีความสุขด้วยกันมากที่สุดครับ
ครับผมเหมือนกันครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆแรง support ทุกๆความรักเลยนะครับผมแม้ว่าบรรยากาศรัก The Series จะจบไปได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ยังมีคนตามคอยติดตามคอย support มาเสมอมาก็ขอบคุณมากเลยครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีอะไร เพิ่มเติมหรือว่าจะมีอะไรงานอะไรใหม่ๆ
ไปใน ทิศทางไหนอะไรยังไงก็รอติดตามทาง
ในทิศทางไหน
MeWe Official ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
แสดงว่ามีแน่ๆเนอะ
วันที่ 11เหรอ
อุ๊ย
มีแน่ๆใช่ไหม
คือ
วันที่11เหรอ
มีแน่ๆไหมนะคือช่วงนี้เราก็มี
ผมพูดไม่ได้ละสิ
วันที่11 เหรอ
เป็นแบบ
หน้าเราไม่มีพิรุธหน้าเราธรรมดาปกติธรรมชาติ
ครับไม่มีพิรุธครับไม่มีครับ
เออ
รอติดตามทาง Official เลยครับ
เออโอเคครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ขึ้นไปยืนข้างบน